จุดแม่ขอแม่พระธรณี
อ่า จ้ะ
ให้เปิดให้วันนี้
ให้เปิดให้วันนี้
จ้ะ
หลังจากที่ฝันดีแล้ว
ฟังดีแล้วแม่ก็ไปจุดธูปกราบแม่พระธรณีอย่างนี้
เอาแม่เล่าความฝันนิดหนึ่งฝันดีมาก
ฝันเห็นพระอาจารย์ที่แกมรณะไปแล้ว แกยิ้มแกถือยามแกกอดยามแกแกยิ้ม
ฝัน
ยิ้มเฉ่งเลย
อืม
เพราะว่า
ยิ้มแฉ่ง
ไอ้อะไรอาจารย์แกแกมรณะนะอายุแก หกสิบเจ็ดพอดีเลย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดพอดี
เออแกแกมรณะวันที่แปดวันนี้แหละ
อืม
อืม
อืมครบรอบ
ตอนวันนี้
วันนี้ตรงกับวันพระนะแม่
วันวันพระด้วย ก็เลยไปทำบุญ เก็บเออใส่ ฉัก บางสกุลหลวงพ่อก็ยี่สิบบาท
อืม
ก็
อ๋อ
เก็บใส่อันนี้ก็ไปยี่สิบบาทก็เป็นสี่สิบบาทเมื่อเช้า
ครบรอบวันวันมรณะ
ไปทำบุญ วันเออวันมรณะ
กี่ปีแล้วแม่นะ
ตั้งแต่ อายุแก แต่ก่อนแก ไม่สบายเนี่ยหกสิบหก ที่นี่แกมาเสียหกสิบเจ็ด
อืม
อืมอายุ
ค่ะ
ถึงพอดีครบหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็เกิดได้กี่ปีแล้วเนี่ย เดือนนี้วันเออพศอะไรนะ ที่แกเสียเนี่ย จำไม่ได้
อืม ค่ะไม่เป็นไร
แต่ว่าเห็นคนขี่รถว่า เขาวนๆไปวนมาเขาตัดหญ้าเตียนโล่งเลยในวัด
อืม อันนี้คือฝัน
อืม ชื่อชื่อไอ้ลาน <laughs> มันไปขับรถสองคนกับลูกมัน
จ้ะ
เห็นมันขับเวียนไปเวียนมาหญ้าก็ราบไปเลยว่ะสงสัยมันตัดหญ้าให้วัดบ่ว่ะ
ค่ะ อืม
สองคนลูกมัน
ค่ะ
ฟังเห็นเออสงสัยจะ มี เลขสามอีก
เลขสาม
เออวัดที่วัดนะสามเออหนึ่งสามศูนย์
อืม
เลขที่วัด
เลขที่วัดหนึ่งสามศูนย์
เออหนึ่งสามศูนย์
อายุของ
อายุ
พระที่มรณะ
เออมรณะหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
ก็เลขงวดนี้จะมาเบิ้ลนะเบิ้ลอะไรข้างล่างหรือข้างบนก็ไม่รู้เลย
อืม
มันก็มาเบิ้ล
ค่ะ
ครับอ่ะแม่เขียนให้เลยดีกว่านะ มาขออนุญาตแม่ เขียน วันนี้มาเจอแม่วันพระด้วย
หกเจ็ด หนึ่ง
โอ้มันมันถูกกับเลขที่บ้านท่านนี่
สาม ศูนย์เออ
ใช่ เลขที่บ้านแม่หกเจ็ด
อืมเลขที่บ้าน
เออ
หกเจ็ดหมู่ห้าใช่ไหม
หมู่ห้า
อืม
ความฝันก็เป็นเปรตเนาะพระนะเป็นเปรต
จ้ะ
ถ้าเป็นเป็ดเลย มรณะแล้วก็ศูนย์
เออ
อ่ะแล้วแต่ ไอ้แม่
เนี่ยแม่
แล้วแต่แม่จะแก้ให้ตีให้เนาะ
ตีอ่ะ
อืม
อ่ะนี่ทุกคน
แม่ ไอ้มั่นใจแต่เลขเบิ้ลแหละ
มันใจแต่เลขเบิ้ล
เออ
เบิ้ลแม่จะให้ตัวไหนอะคะ
เบิ้ลก็มันอาจจะเป็นหกหรือเก้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ
หกหกเก้าเก้าอย่างงี้บ่
หกหกเก้าเก้า
เออ เออเลขเบิ้ลนะ
อืม
ไม่แน่นะ
อืม
ไม่แน่อาจจะมาเบิ้ล
มาเบิ้ล
ครับนี่ทุกคนนะครับเลข
หกศูนย์ เอาหกศูนย์ที่นี่หลวงตาให้ซื้อหกหนึ่งก็เลยโดนไป สิบห้าบาท
ได้สิบห้าบาทงวดที่แล้ว
ได้สิบห้าบาท หลวงตาเขาบอกให้ซื้อหนึ่งหกหนึ่งเก้า
งวดนี้บอกยังแม่
งวดนี้ไม่เห็นเกยังไม่บอกเลย
อืม
เลข
เขาว่าเขาเขาค่อยฟันแม่นแล้วเขาว่า
อืม
เขาว่าให้ซื้อให้เขาตัวเลขละสามสิบบาทเลยแม่ไปตัดออก
ค่ะ
สิบห้าบาท แกก็ไม่เอาละแกบอกแล้วก็ได้เนี่ย
อ่ะแม่พูดได้
ไปขุดปูแล้วก็ขุดเจอบ่แม่
เออเจอแล้วมัน
แม่ไปขุด
มันเป็น
เจออะไรไม่รู้เหมือนเศียร
เนี่ยเป็น
เอเศียร
พระเนาะ
หัวแหลมๆนะเนาะ
พระจริงเนาะจ้ะ
อ่าเป็นแหลมๆเนาะ
เสียงพระ
เออเนี่ย
มัน
ไปขุดปูแล้วก็เจอเนาะ
แปลกเนาะแม่ว่าจะทิ้งเลยว่ะเอ๊ะ
โอ้ทิ้งไม่ได้แม่
มัน อืม มันเหมือนพระเลยอ่ะเนี่ยแหลมๆมันเกิดยังไง
ของดี
ก็เลยเอามาเดี๋ยวจะแต่งคันห้า
ขึ้นมัน
คันเก้าวันเนี้ย ขึ้น
ขุดเจอที่ไหนแม่
นู่นตรงนู้น มันมีรูปรังเยอะแยะเลยตรงนู้นน่ะ ปูมันก็ไปอยู่ที่โน่นขุดแบบ
อืมเหมือน เหมือนเศียร
เออ เออเออใช่
จะว่าพญานาคก็ได้หรือจะว่าเป็นเศียรพระก็ได้
เออ
แม่ไม่ได้ล้างน้ำเนาะ
ได้ล้างน้ำเลย
สดๆเลยทำไมนะมั้ง
สดๆเลยเนี่ยเอามา
ยังไม่ได้มี
ดีแล้ว
จากเรือหักกัน
ค่ะ
แล้วเนี่ยจะแต่งคันห้าคันเก้า
ห้ากันเก้า
ค่ะ
โอ้
ขึ้น
กันฮะ
เอฟซี คันห้าคัน
กัน
บ่
เก้า
อืม
แต่ก็แปลกเหมือนเศียรพระจริงนี่เป็น
เออมัน
ไม่ใช่ดินนะน่าจะเป็นเหมือนคล้ายลูกรังคล้าย
เออรุรังแหละเป็น
อืม
ที่เป็นพระ
เป็น เป็นแบบว่ามันดินมันแข็งอะไรมันเป็นเกาะตัวนะเนาะ
จ้ะ เหมือนเหมือนก้อนกรวด
เหมือนลูกรังแม่ก้อน
เออเออกรวด
เนาะก้อนกรวด
กรวด
เออนั่นแหละ
อืม
อืม
เยอะเลย
ไม่พูดได้ตรงใกล้วัดหรือเปล่า
เออข้างวัดข้างนู้นน่ะไอ้ที่นาเขาแต่ว่ามันคน
แต่ แต่อันนี้จะแปลกกว่าเขาใช่ไหมแม่ก็เลยเอามา
เออแปลกกว่าเขาแบบแม่ขุดเจอ ก็เจอเยอะแยะเลยแต่มันไม่ใช่แบบนี้อืม
ใช่
อืม
คืออันนี้คือว่าแปลก
เออแปลกเลยแม่ก็เลยเอามา
เอามาเพื่อจะได้เลข
<chuckles> เออ
อืม
นะครับแม่บอกว่าเอามาเพื่อจะได้เลข
เออ ได้เลย
แม่ผมหอมนะครับ โอ้
พระอาจารย์สมยศ
อาจารย์สมยศ
จ้ะที่แกมรณภาพไปแล้ว
อ๋อ
ฝันว่าแกถือยามแกกอดยิ้ม เออนั่งไปทางทิศตะวันออก
ออก
ค่ะ
ไม่รู้วันนี้วันครบรอบเขาก็เลยฝันเห็น
แน่นอน
อืม
แก วันครบรอบแก
อืม
ได้ได้คุยด้วยไหมแม่ได้คุยด้วยไหม
ก็เลย ไม่ได้คุยเลยแกยิ้มอย่างเดียวแก
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวเราก็ไปกับลูกสาวเนาะ ไปกับลูกสาวว่าเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปเที่ยวเขาว่าอย่างนี้เอออาจารย์จะพาไปเที่ยวจะตายแล้วมั้งเนี่ย
พาไปเที่ยวไปเที่ยวลาวไปเที่ยวไทย
เออจะไปเที่ยวไหนไม่รู้ยังไม่ได้แต่งตัวไปเลยอาจารย์สมยศนะคะแกนั่งยิ้มเขาว่าจะพาไปเที่ยว
อืม
แม่ตื่นมากลัวเลย
ไม่กลัวหรอก
กลัวจะพาไป
ไม่ไม่กลัว เพราะยังไม่ไปหรอกตอนนี้ ยังไม่ครบกำหนดเขา
อืม
ไม่ ยังไม่ครบกำหนดเขา
ถ้าครบกำหนดยังไงก็ได้ไปนะแม่เนาะ
เออได้ไป เดี๋ยวอยู่
ครับเอาแม่โชว์อีกครั้งหนึ่งอ่ะก่อนจบนะแม่เนาะ โชว์เลขอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะ วันนี้แม่ผมหอมมีของดีมาฝากด้วยอ่ะเลข อ่ะแคบแคบ
เลขแม่ มัน จะขึ้นเต็มลดเต็มหนึ่งแปลกจริงๆ
ขึ้นแต้มลดแต้ม
ขึ้นแต้ม
มันมันเป็น
เออมันไม่ไม่
ลดแต้ม
ช่วงจ้ะ
ไม่ตรงเลยมัน
เป็นช่วงมัน ถ้ามันจะตรงมันก็ตรง
ใช่ ตอนนั้น
โอเคแม่
นาเนี่ยก็แกมาอุ๊ยถูกบ่อยเลยสี่โสงก็ออก <laughs> ปืนมันไปทอแบบทำไม
<chuckles>
ออกสี่โสง
ตามแม่มานานแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ๋อถ้าเบิ้ลก็หกหกเจ็ดอย่างนี้บ่แม่
เออ เออ ถ้าเบิ้ลนะ
อืม
แต่ว่าจะตัดให้สองตัว
อืม
ตอนไอ้สองตัว มันจะมาเบิ้ลมันก็ ออก ถูกหกเจ็ดอะไรหกหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็อาจารย์ แกก็หกสิบเจ็ดพอดี
หก
อายุ
แก
ตรงกับ
แก
เออ
วันครบวัน
วันแกครบครบ
แกเสียใช่ไหมคะ
เออแกแกมรณะนะ
เสียหกสิบเจ็ด อืม
ตรงกับวันแกพอดีเลยวันนี้
อืม
อายุแกหรือใช่ไหมอายุแก
เลยแม่ว่าเอาเป็ด
อายุหกสิบเจ็ดนะแม่เนาะ
เออ
เอออายุแกที่เสียอยู่
เออ อายุแกนะหกสิบเจ็ดแกเสียนะ
ถ้าสมมติว่าอันนี้คือหนูหนูจับเองเนาะตีเองนะแม่นะ
เออ เออ
อายุครบหกสิบเจ็ดแต่ว่าครบรอบวันที่แปดวันนี้นะ
เออ
ถ้าสามตัวหนูว่าแปดหกเจ็ดไหมแม่
ใช่
เออ
นะ
เนาะ อันนี้คือความคิดของหนู
ใช่
ค่ะ
ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเลข
ค่ะ
ไปให้ไปมันจะเลื่อนเม็ดเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้นะแม่ให้นะ จะเลื่อนเม็ดเม็ดหนึ่งตลอดเลย
ก็ ก็ บางทีก็ออกอายุแม่ก็ได้
เออ
อายุแม่เท่าไหร่นะ
ห้าเก้า
ห้าห้าเก้า
นั่นเห็นไหม
ห้าเก้าตอนนั้นเอ้ยแม่แม่เดือนมกรานี่แม่หกสิบพอดี
อืม
อืม
อืมแม่
ดีไม่ดีก็
ธันวาแล้วก็เข้ามกรานี่ก็
ค่ะ
ดีไม่ดีก็ออกอายุแม่ด้วย
แม่รัดไว้
วรัดไว้นะครับนี่ครับ
<laughs> รัดไว้
อืม
ไม่รู้อะไรติด
ดูนะ
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านแม่ผมหอมนะคะ
หาอะไรอะไรมาก็
แม่ผมหอม
เมื่อวานแม่ไปรดน้ำหมากก็เลยไป
มาถึงบ้านเขาต้องดูผมก่อนนะคะ
เอา วันก่อนไปรดน้ำมนต์มา
รับน้ำหมาก
เมื่อวาน